ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าบัก Elsu นะครับ เป็นฮีโร่อีกหนึ่งตัวนะครับที่
รูไปด้วยกัน
นิยมในซีซั่นปัจจุบันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปรับชมกันในเกมได้เลยครับผม
Let me tell you a secret.
โอเค ตอนนี้เราไปป่วน เลนกลางหน่อยกันแล้วกัน
Still the only one.
โอเคโดนไปหนึ่ง โดนไปสอง อิลูเมียเกือบตายนะครับเมื่อกี้ แต่ก็ก็มีเลือดหลังป้อมเนี่ยโอเค เรากลับ เข้าเลนตัวเองดีกว่า ในตอนนี้เราเจอกับ เอลินนะครับ ซึ่งช่วงหลังๆนี่ค่อนข้างที่จะกลับมาเป็นที่นิยมนะครับ ช่วงหลังๆนี่ดูเหมือนว่านางจะ โกงขึ้น หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพราะว่า late game นี่โอ้โห damage นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
My eyes see through the world. I see the long suffering and the sunrise of tomorrow. Nope.
อ๋อแล้วจังหวะนี้ยังไง ช้างมาซ้อนช้างมาปิดแบบนี้
Fly to kill!
ไป โอ้โห ไม่ตายอีก อืม เป็นช้างเรานะครับที่ตายแทน
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
No enemy is invincible. No goal is unachievable.
อย่าคิดไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็เลเวลสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อืม ไม่ยิงดีกว่า ห้อยเข้ามาแบบนี้ โอเค ห้อย ulti ไปแล้ว โอเค ฝั่งนู้นก็มาเยอะเหมือนกัน เอาได้ยังไงจังหวะนี้ พั่วไปหนึ่ง ที่อยู่ในพุ่ม โหนมาแล้ว โอ้รอดอีก อืม อาเลนมาด้วย โอ้ ตำแหน่งยืนไม่สวย แต่ได้อยู่ ยิงอยู่ ฟิกยัดเลยแล้วกัน เฮ้ย โอเค
Yeah, boy.
เก็บมาสี่นะครับ ก็ได้
ของเราถูก
double kill ไปนะครับเมื่อกี้ กลับไปรีเข้าเลนตัวเองนะครับ
An ally has been defeated.
ไงจังหวะนี้อยู่ในพุ่มเยอะสาม ขอไปเม็ดหนึ่งก่อน โอ้เฉียวนิดเดียว
ป้อมเลนกลางของ
โหยังจะโดนอีก แต่แต่ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้เรามีช้างนะครับ หวังว่าเพื่อนจะล้างได้ทุกสถานการณ์นะครับ โอ้โดนดึงมาเลย อือหือ
An ally has been defeated.
โอ้โห ไม่ตายอีก จะหนังเหนียวอะไรขนาดนั้นเนี่ย รู้สึกเกมตามแปลกๆอ๋อนี่จังหวะนี้โอ้โห
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูก
ถอยดีกว่า อืม โดนเข้ามาแบบนี้ไม่น่ารอด ไอ้โอ้ ไม่ได้อิลูเมียอีก อิลูเมียโดนป้อมตีตายนะครับ เราก็ได้ เราก็เลยไม่ได้ตังมานะครับเมื่อกี้ เอาดีเล็ก
No.
ดีเล็ก ดีเล็กบ้าอะไรดาซี่
The vermilion bird descends.
ชื่อมันคล้ายๆกันนะครับ ตัวมันคล้ายๆกัน กลับมาหาตังค์ใหม่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดีกว่า
Your tower has been destroyed.
I see through the world.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
The long
โจมตี
เช็คไปพุ่มนั้นไม่มี อืม เกียร์มันม่วงนี่โคตรถึกเลย โดนไปเม็ดนึง เม็ดสองไม่โดน เม็ดสาม แกไม่รอดแน่
Defeated an enemy.
อยู่ในพุ่มบนเยอะ
No enemy is invincible. No goal.
นั่นไง ไม่โดน เคลลี่มันอยู่ไหนเนี่ย โอเค เห็นแล้ว อืม ไหวไหมเนี่ย
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ไม่น่าไหว
An enemy has
ฝืนเคลียร์ เดี๋ยวตายเองอีก
been destroyed.
ว่าแล้ว
You have been defeated.
ช็อตนี้ผมฝืนไปนะครับ
ถอย
เล่นยากนิดหน่อย ตานี้ เอาในจังหวะนี้โอ้โหช้างล้มอีก ฟิกยัดเลยละกัน
Defeated an enemy.
โอ้โหโหนมาแบบนั้น โหนมาทีนี่มีสะดุ้งอ่ะ
Ultimate.
โอ้โหบนโดนอีก ยังไงเพื่อนมาปิดแบบนี้ไม่น่ารอด
Onslaught.
My determination
ฮิโรเมียก็เลือดน้อยอยู่ด้วย ลองยิงส่งไปดูเผื่อโดน ไม่น่าจะมีน่าจะกลับไปวาร์ปที่ฝั่งด้านบนบัฟแดงฮะ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
เฮ้ยเห็นอะไรเว็บๆยังไง
War will end just as the sky.
โอ้โห อยู่กันสองตัวยิงไม่โดนสักตัวนะ ไม่เป็นไร แค่ไม่ได้
An enemy has been defeated. Double kill. Your team has destroyed
เชวางเซนติเนลไว้รอบๆก่อนนะครับ ไม่วางนี่เพื่อนด่าอีก
Your team has destroyed
เดี๋ยวเราไปเคลียร์บนนะครับ เพื่อได้อีกหนึ่งป้อมนะครับ
Invisible to all, invincible to all.
ได้ไหมเนี่ย ลาซี่อยู่ใกล้ๆน่าจะได้ โอเค
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตั้งแต่เริ่มมาเราได้ dark ได้ยังเนี่ยเราไม่รู้เหมือนกัน
I see the long
ป่าเราไม่ค่อยเอา object เท่าไหร่นะครับ ยิงไล่แก๊กไปก่อนนะครับ
ถอยระวัง Dark Slayer ให้ที
มันลงมาโซน object หมดแล้ว น่าจะตี dark อยู่ นั่นไง โอ้ flick มาอย่างนี้ อืม แค่ไม่รอดแน่ ไม่รอดจริงๆ โอ้ ป่าเราไม่สนใจ object เลยนะครับ เล่นไปเล่นมานี่แพ้ได้ครับ object ไม่มีแบบนี้ นึกว่าจะดึงผมเมื่อกี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี An enemy has been defeated. Onslaught.
อาเรนเข้ามาแล้ว
I seize the
อืม ไม่สวย ถอยก่อนดีกว่า
Down.
จะเคลียร์มันม่วงตัวนี้ยังไงเนี่ย โอ้มาแล้ว
Of the Vermilion Bird!
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกวาตีนุอยากได้
You have
หายไปดิ
enemy.
Line up in the south!
เลนดักระวัง Abyssal Dragon ให้ที
Don't make a sound.
อืม
Enter my range.
จะเอาอะไรเนี่ย ผมผมกะจะเอา object นะครับ แต่ว่าเพื่อนน่าจะไม่เอา โอ้โห ด้านหลังแบบนี้ โอ้โห ไม่ได้ดูไม่น่าไม่น่ารอด ตายแบบมีเกียรติอะ มีเกียรติมาก
Vermilion Bird descends.
An ally has been defeated.
เฮ้ย เอาล่วงไปดี
ป้อมเลนกลางของเรา
เอาไปดีโดนจับแบบนั้นก็ถวายชีวิตไปเลยแล้วกัน อยู่ไหน อยู่นี่ อีดึงไม่โดนหรอก
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อารินอยู่ในพุ่มนะครับ เฮ้ย โอ้โห นึกว่ามันไม่เข้ามาเมื่อกี้ นั่งซูมสบายใจเลย เนี่ยโดนยกทีเดียวมันเข้ามาเลยเมื่อกี้ เมื่อเพื่อนมันตีดักแล้วนะครับ ก็ <laughs> พิมพ์หยอกๆไปนิดนึง ในที่สุดก็ได้ Dark Slayer มาแล้ว เอา Dark นี่ได้สิบสองนาทีนะครับ เอา Dark ตัวแรกก็สิบสองนาทีได้มั้ง ถ้าจะไม่ปิด ถ้าจะไม่ปิดต้นเกมนี่เราได้บังกรมาตัวหนึ่ง
No enemy is invincible.
object เดียวจบเลยหรือ เปล่า
No goal
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Red feathers, fly to kill!
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โหนมาแบบนี้โหนยังไง โอ้โห ไม่มีจังหวะยิงเลย โอ้โห อัลกอริซึมอะไรเนี่ยแรงนะ
รีบไปกันป้อมก่อน
เอาแล้วจังหวะนี้ยังไง เอลินแรงนะครับ late game อย่าประมาทนะครับ อย่าประมาทเอลินเลย late game มันแรง ไปโดนจับแบบนั้นไม่น่ารอด ยิงไปหนึ่งนัด
Defeated. An enemy
ดูมันเดินดิ
defeated.
เฮีย มันเดินดิ
Destroyed a tower.
เอาไปแกไม่รอดแน่ ตายไปซะพวกห้าว
You have defeated an enemy.
เอาแล้วล้มสาม แก๊กก็รอด ไม่เป็นไรมันยังสองนะครับ
War will end.
เอาอาเรนอยู่นี่ แกไม่รอดแน่ หวังผล มาดีไว้วันนี้ ซูมโดนทุกนัด ไม่ทุกนัด ไม่ทุกนัดแต่ว่าซูมโดน <laughs> ปกติเล่นไม่ได้ขนาดนี้ เอาแล้วล้มห้าแบบนี้ไม่น่ามีปัญหา น่าจะจบได้ โอเค เกิดมาก็ไม่น่าทันนะ สวย
Has been defeated.
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับมือสไน Elsu ก็เล่นได้นิดหน่อย ก็ถือว่าเกมนี้เล่นได้ดีเลยทีเดียว ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับไว้ผมด้วยนะครับ
Balance, yin and yang.
คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รับชมกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย